นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมซูสีไทเฮาเป็นใคร แล้วมีวีรกรรมอะไรบ้าง สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point View ค่ะ ถ้าพูดถึงผู้หญิงที่มีอำนาจมากๆในประวัติศาสตร์จีนเนี่ยนะคะ ทุกคนก็น่าจะนึกถึงบูเช็กเทียนกับซูสีไทเฮาค่ะ ซึ่งเรื่องราวของบูเช็กเทียนเนี่ยวิวได้เล่าให้ทุกคนฟังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้แน่นอนว่าก็จะต้องมาถึงคิวของซูสีไทเฮาค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเหมือนแล้วก็ค่อนข้างจะต่างจากบูเช็กเทียนมากพอสมควรเลยค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ อย่างที่วิวเกริ่นไปเมื่อกี้นะคะว่าปกติเวลาที่เราพูดถึงซูสีไทเฮาเนี่ยเรามักจะคิดว่าซูสีไทเฮาก็ปกครองประเทศจีนน่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับบูเช็กเทียนซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจมากที่สุดเท่าๆกันใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะเพราะถึงซูสีไทเฮาจะปกครองประเทศจีนอยู่นานมากถึง47 ปีตั้งแต่ปี 1861 ถึง 1908 เนี่ยนะคะแต่พระนางไม่เคยขึ้นปกครองด้วยอำนาจของตัวเองค่ะคือไม่เคยขึ้นเป็นแบบฮ่องเต้หรืออะไรจะแตกต่างจากบูเช็กเทียนแบบที่วิวเคยเล่าไปก่อนหน้านี้นะคะว่าบูเช็กเทียนถือเป็นฮ่องเต้หญิงหนึ่งเดียวของจีนค่ะในขณะที่ซูสีไทเฮาเนี่ยนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นไทเฮาไทเฮาคือตำแหน่งพระพันปีค่ะหมายถึงแม่ของฮ่องเต้ต่างหากนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงชื่อของซูสีไทเฮาเนี่ยนะคะพูดชื่อนี้ไปคนจีนที่พูดภาษาจีนกลางอาจจะไม่รู้จักค่ะเพราะนี่คือชื่อในภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะในขณะที่ชื่อภาษาจีนกลางของซูสีไทเฮาเนี่ยนะคะคือฉือสี่ต่างหากค่ะซึ่งคำว่าฉือสี่เนี่ยนะคะจะหมายถึงใจดีมีเมตตาแล้วก็เบิกบานนั่นเองค่ะทีนี้ปัญหาของการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับซูสีไทเฮาเนี่ยคือเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะซึ่งก็เหมือนกับเรื่องราวของผู้หญิงอื่นๆในประวัติศาสตร์จีนนั่นแหละที่มันมีการผสมปนเปกันระหว่างการจดบันทึกในช่วงเวลาที่ร่วมสมัยการจดบันทึกโดยคนที่เกลียดผู้หญิงโดยคนที่แบบกดทับผู้หญิงรวมไปถึงการแบบพูดกันแบบปากต่อปากลือกันให้แซ่ดลือกันให้สนุกนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าเราไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของซูสีไทเฮาจากแต่ละแหล่งเนี่ยนะคะเราอาจจะได้เรื่องราวที่เป็นแบบคนละเรื่องคนละราวไปเลยค่ะบางเรื่องก็อาจจะบอกว่านางแบบเป็นคนดีมากเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดบางเรื่องก็อาจจะบอกว่านางเป็นคนโหดร้ายเป็นคนแย่เป็นคนแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายก็คือแตกต่างกันไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะแปลว่าเรื่องราวที่วิวจะเล่าต่อไปนี้อาจจะไม่เหมือนกับที่ทุกคนเคยได้ยินได้ฟังมาค่ะแต่วันนี้วิวก็จะพยายามเล่ามาจากหลายๆแหล่งมากที่สุดนะคะว่าภาพโดยรวมของซูสีไทเฮาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงค่ะซึ่งถ้าใครอยากรู้นะคะว่าวิวเอาแหล่งข้อมูลมาจากไหนอ้างอิงของวิวก็อยู่ด้านล่างเช่นเคยค่ะและอีกเรื่องนึงนะคะที่เราต้องคุยกันก่อนที่จะไปเข้าเรื่องของซูสีไทเฮาก็คือชื่อเรียกของซูสีไทเฮาค่ะก็เช่นเดียวกับนางสนมจีนอื่นๆอีกมากมายนะคะที่เวลาที่มีการเลื่อนตำแหน่งเขาก็จะมีการตั้งฉายาตั้งชื่อใหม่เอาไปผสมกับตำแหน่งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดดังนั้นถ้าสมมติว่าวิวเปลี่ยนชื่อของซูสีไทเฮาไปเรื่อยๆตามตำแหน่งที่ซูสีไทเฮาได้รับและตามแบบช่วงเวลาในประวัติศาสตร์นั้นจริงๆเชื่อว่าคนดูหลายคนอาจจะงงค่ะดังนั้นวันนี้วิวขออนุญาตเรียกซูสีไทเฮาว่าซูสีไทเฮาตลอดไปนะคะไม่ว่าจะตอนเป็นเด็กเป็นนางสนมหรือว่าตอนที่เป็นไทเฮาแล้วค่ะซูสีไทเฮาเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวขุนนางแมนจูตระกูลเย่เฮอนาล่าเกิดเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนปี 1835 นะคะและด้วยความที่เป็นลูกสาวของขุนนางตระกูลแมนจูเนี่ยนะคะก็เลยทำให้เกิด2สิ่งขึ้นในชีวิตของซูสีไทเฮาค่ะสิ่งแรกก็คือซูสีไทเฮาเนี่ยมีความสามารถในการอ่านเขียนเย็บผ้าปักผ้านะคะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือชาวแมนจูเนี่ยคือเป็นคนกลุ่มน้อยที่เข้ามาปกครองจีนในช่วงปี 1600 กว่าๆใช่ไหมและชาวแมนจูเนี่ยถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แตกต่างจากจีนฮั่นนะคะทำให้ซูสีไทเฮาไม่โดนธรรมเนียมหนึ่งของฮั่นค่ะนั่นก็คือการรัดเท้านั่นเองนะคะนักประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเชื่อว่าซูสีไทเฮาน่าจะเป็นคนที่แบบฉลาดมาตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็เชื่อกันว่าพ่อของซูสีไทเฮาเนี่ยอาจจะฟังข้อความคิดเห็นจากลูกสาวเนี่ยนะคะมาตั้งแต่สมัยแบบลูกสาวเด็กๆแล้วค่ะซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดมากนะคะในสังคมชายเป็นใหญ่ที่เขารู้สึกว่าลูกสาวไม่ควรยุ่งกับการบ้านการเมืองลูกสาวควรจะเย็บปักถักร้อยไปอย่างเดียวค่ะซึ่งหนทางสู่อำนาจของซูสีไทเฮาเนี่ยนะคะก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อนางอายุได้แค่16ปีเท่านั้นค่ะในปี 1851 นะคะซูสีไทเฮาเนี่ยผ่านการคัดเลือกซิ่วหนีหรือว่าการคัดเลือกผู้หญิงไปเป็นสนมของจักรพรรดิค่ะตอนเข้าวังไปใหม่ๆเนี่ยนะคะซูสีไทเฮาถือว่าเป็นสนมแบบเลเวลธรรมดามากๆของฮ่องเต้เสียนเฟิงค่ะก็คือเป็นสนมขั้น6ฉางใจนะคะแล้วก็ดองอยู่อย่างนั้นอะสักพักหนึ่งเลยแต่เขาเชื่อกันว่าซูสีไทเฮาเนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์อันดีกับฮองเฮาเจินค่ะทำให้หลังจากถูกดองตำแหน่งอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะซูสีไทเฮาก็ได้เลื่อนตำแหน่งค่ะขึ้นเป็นตำแหน่งสนมขั้น5หรือว่ากุ้ยเหยินนะคะหลังจากได้เลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะคะด้วยอะไรหลายๆอย่างปะปนกันไปหมดเนี่ยอยู่ๆก็เลยทำให้ซูสีไทเฮากลายเป็นสนมคนโปรดของฮ่องเต้เสียนเฟิงซะอย่างนั้นเลยแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วค่ะขึ้นเป็นสนมขั้น4หรือว่าขั้นผินนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีหลายคนพยายามวิเคราะห์แหละว่าเฮ้ยแล้วซูสีไทเฮานี่คือมีดียังไงทำไมจักรพรรดิเสียนเฟิงถึงหลงนักหลงหนานะหลายคนก็วิเคราะห์ว่าเพราะว่าซูสีไทเฮาสามารถอ่านแล้วก็เขียนภาษาแมนจูได้ไงดังนั้นพวกข้อราชการอะไรต่างๆก็คือสามารถช่วยฮ่องเต้เสียนเฟิงได้นะคะฮ่องเต้ก็เลยโปรดนักโปรดหนาค่ะแล้วยังไม่พอนะคะซูสีไทเฮาน่าจะชอบบทกวีสมัยราชวงศ์ถังเหมือนกับฮ่องเต้เสียนเฟิงผู้นี้ก็เลยเหมือนแบบสามารถคุยกันเรื่องบทกวีต่อกลอนอะไรกันได้ก็เลยกลายเป็นที่โปรดปรานมากๆค่ะและเขาว่ากันว่าจุดที่ทำให้ซูสีไทเฮาเนี่ยกลายเป็นแบบคนโปรดของฮ่องเต้มากๆจริงๆนะคะก็คือในปี 1856 ค่ะเพราะซูสีไทเฮาเนี่ยเป็นคนที่ให้กำเนิดลูกชายคนแรกให้กับฮ่องเต้ค่ะซึ่งลูกคนนี้เองนะคะต่อมาก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นองค์ไทจื่อหรือว่าเป็นแบบรัชทายาทแล้วก็จะขึ้นเป็นจักรพรรดิถงจื้อองค์ถัดไปค่ะส่วนตัวซูสีไทเฮาเองเนี่ยนะคะก็เหมือนกับในหนังจีนแหละคลอดลูกปุ๊บก็ต้องเลื่อนขั้นใช่ไหมและลูกชายคนนี้ทำให้นางแบบเลื่อนขั้นเร็วมากจากขั้น4ก็คือปริ้งโปรโมทขึ้นเป็นขั้น3ขั้นเฟยเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวก็ขึ้นต่ออีกค่ะเป็นชั้นกุ้ยเฟยนะคะที่อยู่ชั้นที่2ค่ะถ้าเป็นปกติเนี่ยชั้นที่2ก็จะเป็นรองแบบสนมชั้นที่1หวงกุ้ยเฟยใช่ปะแต่ประเด็นก็คือตอนที่นางขึ้นไปอยู่ตำแหน่งเลเวล2กุ้ยเฟยเนี่ยเลเวล1ไม่มีค่ะดังนั้นแปลว่านางคือสนมที่เป็นใหญ่ที่สุดนะคะเป็นรองแค่ฮองเฮาเท่านั้น ซึ่งเขาว่ากันว่าตอนที่เป็นสนมเนี่ยนะฮ่องเต้เสียนเฟิงก็คือหลงซูสีไทเฮาแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยค่ะคุณหลงมากถึงขนาดที่ไม่ยอมออกว่าราชการไม่ทำนู่นไม่ทำอะไรเลยนะถึงขนาดที่ฮองเฮาเจินเนี่ยต้องแบบไปใช้กฎบรรพชนในการบีบบังคับว่าบรรพชนสั่งว่า1 2 3 4เพื่อบังคับให้ฮ่องเต้กลับมาว่าราชการกลับมาแบบว่าทำนู่นทำนี่เลยค่ะซึ่งเอาจริงๆนะคะในช่วงที่ฮ่องเต้เสียนเฟิงปกครองประเทศอ่ะก็คือช่วงที่จีนเจอปัญหามารุมมาตุ้มทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศแล้วยังมีปัญหาแบบใหญ่ๆอย่างกบฏไท่ผิงอีกนะคะที่เป็นกบฏทางใต้ที่ยึดแบบว่าพื้นที่ไป1 ใน 3ของประเทศเลยอะแล้วในช่วงแบบปี 1860 ในช่วงเสียนเฟิงนี่แหละก็ยังเจอสงครามฝิ่นครั้งที่2อีกนะคะครั้งนั้นน่ะถือว่าเป็นครั้งที่แบบจีนโดนหนักมากใช่ไหมโดนเผาวงเผาวังอะไรไปอีกอันนี้วิวเล่าเต็มๆไปแล้วสามารถย้อนไปดูได้ที่คลิปสงครามฝิ่นนะคะแต่ใดๆก็ตามจากปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้จักรพรรดิเสียนเฟิงคือปวดหัวมากแล้วก็สุขภาพทรุดโทรมเพราะว่าเครียดจัดค่ะนักวิชาการหลายๆคนนะคะเขาก็มองว่าอะสุขภาพที่ทรุดโทรมของจักรพรรดิเสียนเฟิงที่แบบว่าปกครองไม่ไหวบริหารบ้านเมืองไม่ไหวนี่แหละก็คือจุดที่ทำให้ซูสีไทเฮาสามารถแบบเข้ามาช่วยปกครองบ้านเมืองได้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะการทำแบบนี้ของซูสีไทเฮาก็คือโดนวิจารณ์หนักมากเพราะสมัยนั้นคือผู้หญิงแบบไม่ได้โนโนนะคะแต่ใดๆก็คือในที่สุดนะคะในปี 1861 เนี่ยฮ่องเต้เสียนเฟิงก็สวรรคตค่ะซึ่งก่อนที่ฮ่องเต้เสียนเฟิงจะสวรรคตนะคะจริงๆมันก็มีการเตรียมงานเอาไว้หมดแล้วแหละเพื่อให้การผลัดแผ่นดินเนี่ยเป็นไปอย่างดีที่สุดค่ะอย่างแรกก็คือเนื่องจากว่าตอนนั้นรัชทายาทอายุแค่5ขวบเท่านั้นนะคะแปลว่ามีโอกาสสูงมากที่ใครจะแบบมายุ่งกับรัชทายาทอำนาจของรัชทายาทดังนั้นอย่างแรกที่เขาทำก็คือการตั้งผู้แทนพระองค์ขึ้นมาค่ะเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ถึง8คนด้วยกันนะคะและยังไม่พอค่ะอย่างแรกคือมีขุนนางผู้ใหญ่8คนคานอำนาจกันเองแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวขุนนาง8คนเนี่ยจะรวมตัวกันแล้วรังแกรัชทายาทดังนั้นมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าตรารัญจกรใช่ไหมคะตราพระราชลัญญกรที่เป็นแบบตราประทับถ้าเอกสารทางการไม่ได้ประทับตรานี้ถือว่าไม่ใช่คำสั่งของฮ่องเต้นะคะทีนี้ตราตัวนี้ก็ถูกแบ่งออกเป็น2องค์ด้วยกันค่ะแล้วฮ่องเต้ก็เอาส่วนหนึ่งเนี่ยนะเอาให้ฮองเฮาเจินเอาไว้ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ให้รัชทายาทเอาไว้ค่ะซึ่งรัชทายาทเนี่ยอายุได้แค่5ขวบใช่ปะดังนั้นแม่ของรัชทายาทก็ต้องเป็นคนถือแทนค่ะซึ่งนั่นก็คือซูสีไทเฮานั่นเองนะคะแปลว่าในช่วงที่ฮ่องเต้ถงจื้อขึ้นปกครองเนี่ยนะซูสีไทเฮาเริ่มถืออำนาจไว้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะซึ่งก็คือว่าเป็นส่วนใหญ่มากๆนะคะและการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิถงจื้อนั่นเองนะคะก็ทำให้ซูสีไทเฮาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นซูสีไทเฮาเนี่ยแหละค่ะหรือว่าเป็นพระพันปีนะคะเป็นแม่ของจักรพรรดิและส่วนฮองเฮาเจินเนี่ยนะคะถึงจะไม่ใช่แม่แท้ๆของจักรพรรดิแต่ว่าในสมัยจีนโบราณเขาจะถือว่าลูกของฮ่องเต้ใดๆก็ตามถือว่าเป็นลูกฮองเฮาด้วยนะแล้วนางสนมต่างๆของฮ่องเต้เนี่ยต่อให้เป็นแม่แท้ๆของเด็กคนไหนก็ตามก็จะแบบไม่เท่าคือแม่ใหญ่ต้องเป็นแม่ใหญ่สุดนึกออกปะดังนั้นฮองเฮาเจินนะคะก็ขึ้นเป็นไทเฮาเหมือนกันค่ะชื่อว่าซูอันไทเฮานะคะแต่ประเด็นก็คือซูสีไทเฮาอ่ะไม่ happy กับขุนนางผู้ใหญ่8คนเนี่ยที่ได้สำเร็จราชการแทนลูกนะคะก็รู้สึกว่าทำไมต้องเอาอำนาจไปให้ไอ้พวกนี้ด้วยฉันอยากได้อำนาจไว้เองค่ะดังนั้นซูสีไทเฮาก็เลยไปตกลงกับฮองเฮาเดิมหรือว่าตอนนี้เป็นซูอันไทเฮาแล้วใช่ปะบอกว่าเฮ้ยเรารวบอำนาจไว้เองดีกว่าเรามีลัญจกรคนละครึ่งเนี่ยจับมือกันรวบอำนาจนะคะซึ่งในครั้งนั้นนะซูสีไทเฮาก็คือไปรวบรวมอำนาจได้จากพวกขุนนางอื่น อื่นๆแล้วก็จากพระบรมวงศานุวงศ์ต่างๆใดๆสรุปก็คือซูสีไทเฮาก็ล้มล้างอำนาจนะคะซึ่งเราจะเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่ารัฐประหารซินโยค่ะซึ่งหลังจากการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยนะคะถ้าเอาตามกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วก็คือซูสีไทเฮากุมอำนาจครึ่งนึงแล้วก็ซูอันไทเฮาเนี่ยกุมอำนาจครึ่งนึงค่ะก็คือแบ่งกันเป็น2ฝ้าใช่ปะแต่ซูอันไทเฮาอ่ะก็คือไม่ชอบยุ่งเรื่องการบริหารราชการบ้านเมืองอะไรเท่าไหร่ดังนั้นมันก็เหมือนกับยกอำนาจทั้งหมดให้กับซูสีไทเฮาไปนั่นแหละค่ะทีเนี้ยถ้ามาดูในสมัยปัจจุบันนักวิชาการก็คือพยายามจะวิเคราะห์กันหนักมากว่าเฮ้ยซูสีไทเฮากล้าทำรัฐประหารได้ยังไงคือหลายคนก็บอกว่าอ่ะแน่นอนแหละซูสีไทเฮาน่าจะมีอำนาจอยู่ในมืออยู่แล้วตั้งแต่สมัยของฮ่องเต้เสียนเฟิงเพราะว่าช่วยว่าราชการมานานไงดังนั้นพอมั่นใจในอำนาจของตัวเองจะรัฐประหารจะอะไรมันก็ได้แหละส่วนอีกกลุ่มนึงก็บอกว่าที่ซูสีไทเฮากล้าทำแบบนี้เนี่ยนะเพราะว่านิสัยของนางอ่ะนางมีความแบบทะเยอทะยานจากปูมหลังของนางเลยคือชีวิตนางอ่ะคือลำบากตั้งแต่อายุ 13 ค่ะเพราะว่าครอบครัวของนางอ่ะเป็นครอบครัวขุนนางใช่ปะทีเนี้ยปู่ทวดของนางก็คือทำงานอยู่ในกรมพระคลังแล้วก็ทำพิท่าไหนไม่รู้ทำเงินหายไปแบบ9ล้านกว่าตำลึงอ่ะพอทำเงินหายไปก็ต้องชดใช้ใช่ปะแต่ปู่ทวดนางคือชิงตายก่อนดังนั้นปู่นางก็เลยต้องมารับผิดชอบแทนแล้วก็รับผิดชอบไม่ไหวสุดท้ายก็แบบต้องขายของต้องโดนไล่ออกจากราชการโดนนู่นโดนนี่ก็คือชีวิตพังอ่ะดังนั้นนางก็แบบอ้าวทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ตอนอายุ 13 ด้วยสาเหตุคือฉันไม่มีอำนาจใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะมีอำนาจนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้นางเหมือนแบบมีความทะเยอทะยานจะขึ้นมาปกครองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสิ่งที่นักวิชาการเขาวิเคราะห์กันนะคะแต่ใดๆก็ตามตอนนี้เรารู้ว่าซูสีไทเฮาได้ขึ้นมาปกครองแล้วใช่ปะซูสีไทเฮาก็ปกครองแบบนี้ว่าราชการแทนลูกไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในปี 1873 ค่ะก็มีการแบบคืนอำนาจให้กับลูกฮ่องเต้ถงจื้อใช่ปะแต่ถงจื้อคือแบบติดเล่นไปหน่อยชอบแบบว่าเสเพลไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นซูสีไทเฮาก็ยังมีความแบบเกี่ยวข้องกับราชการอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็คือไม่ได้ปล่อยมือ 100% น่ะและใดๆก็ตามนะคะตอนอายุ 19 เนี่ยอยู่ดีๆถงจื้อก็สวรรคตซะอย่างนั้นค่ะทุกคนซึ่งตรงเนี้ยหลายคนก็วิเคราะห์เอาไว้แบบแตกต่างกันเลยบางคนก็บอกว่าซูสีไทเฮาวางยาลูกตัวเองแน่ๆเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกก็คือไม่ดีแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกถงจื้อก็คือเสเพลมากอาจจะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะแต่ถ้าเอาแบบเป็นหลักฐานทางการเนี่ยนะคะก็จะบันทึกเอาไว้ว่าถงจื้อติดโรค smallpox หรือว่าฝีดาษนะคะทีเนี้ยพอฮ่องเต้สวรรคตแบบกระทันหันเนี่ยปัญหาต่อมาคือแล้วใครจะขึ้นครองราชย์ต่อตอนที่ถงจื้อตายไปเนี่ยนะคะยังไม่มีลูกออกมาค่ะมีแต่เมียที่กำลังท้องอยู่นะคะซึ่งความพีคก็คือในขณะที่เมียกำลังท้องอยู่นั้นและถงจื้อเพิ่งตายราชสำนักก็ประกาศออกมาค่ะว่าเมียของถงจื้อฆ่าตัวตายทั้งกลมเลยแน่นอนว่าเหตุการณ์เนี่ยทุกคนฟังแล้วก็จะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องและตั้งท้องรัชทายาทอยู่ดีๆจะฆ่าตัวตายได้ยังไงดังนั้นซูสีไทเฮาก็คือโดนสงสัยหนักมากว่าทำอะไรกับรัชทายาทที่อยู่ในท้องหรือเปล่านะคะแต่ประเด็นก็คือนักวิชาการสมัยใหม่ที่แบบพยายามจะวางใจเป็นกลางก็บอกว่าแต่มันไม่มีหลักฐานนะว่าซูสีไทเฮากำลังเป็นคนทำและปกติการตั้งท้องรัชทายาทเนี่ยเวลาที่เขาแย่งบัลลังก์กันมันก็ไม่ได้มีแค่ซูสีไทเฮาที่ไม่อยากให้รัชทายาทเกิดหรอกมันอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ใดๆก็ตามสิ่งที่เกิดไปแล้วก็คือ รัชทายาทไม่ได้เกิดออกมาค่ะแล้วพอไม่ได้มีรัชทายาทอยู่ในตำแหน่งชัดๆใช่ปะทีเนี้ยมันก็เป็นปัญหาแล้วว่าแล้วจะเสนอชื่อใครขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ถัดไปแทนนะคะตอนแรกเนี่ยตามกฎอะไรซูอันไทเฮาก็คือจะเอาคนอื่นแหละแต่ซูสีไทเฮาก็คือแหวกกฎไปเลยจ้าแล้วก็แต่งตั้งหลานตัวเองนะคะที่รับขึ้นมาเป็นแบบลูกบุญธรรมคือเป็นลูกแบบลูกของน้องสาวอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าเป็นสายของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ถัดไปหรือขึ้นมาเป็นฮ่องเต้องค์ถัดไปค่ะทีเนี้ยพอฮ่องเต้กวงซู่ขึ้นปกครองเนี่ยซูสีไทเฮากับซูอันไทเฮาก็ปกครองร่วมกันต่อไปเป็นผู้สำเร็จราชการต่อไปใช่ปะแต่อยู่ๆนะคะในปี 1881 ซูอันไทเฮาก็ตายซะอย่างนั้นเลยทำให้ตอนแรกเนี่ยนะคะซูสีไทเฮามีอำนาจแค่ในทางปฏิบัติใช่ปะคือมีอำนาจครึ่งเดียวตอนนี้ก็คือมีอำนาจเป็นของตัวเองเต็มๆ 100% ไปแล้วค่ะซึ่งตรงนี้ถ้าเอาบันทึกแบบเป็นทางการก็คือซูอันไทเฮาป่วยแล้วก็สวรรคตนะคะแต่ถ้าเอาตามข่าวลือก็ลือกันอีกแล้วว่าหรือว่าซูสีไทเฮาจะอยู่เบื้องหลังนะจะโดนบังคับให้ฆ่าตัวตายหรือเปล่าหรือว่าโดนวางยาแต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานนะคะดังนั้นเราไม่สามารถสรุปได้ตรงนี้ค่ะทีนี้ซูสีไทเฮาก็ปกครองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งในปี 1889 เนี่ยซูสีไทเฮาก็มอบอำนาจเต็มที่ให้กับฮ่องเต้กวงซู่ค่ะแล้วตัวเองก็ย้ายไปอยู่พระราชวังฤดูร้อนเพราะว่ากวงซู่อายุแบบได้ครบ18ละเหมาะที่จะปกครองเองแล้วนะคะแต่เรื่องมันก็ไม่ได้เรียบร้อยแบบที่คิดค่ะเพราะว่าผ่านไปแป๊บเดียวมันก็มีเรื่องขึ้นมานะคะคือจีนน่ะดันไปแพ้สงครามจีนญี่ปุ่นค่ะแล้วทำให้คนในจีนช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราควรจะมีรัฐธรรมนูญเหมือนกับญี่ปุ่นนะจีนควรจะแบบปฏิรูปตัวเองให้ทันสมัยได้แล้วหรือเปล่าทั้งรูปแบบการปกครองการเมืองนู่นนี่นั่นทั้งหมดทั้งสิ้นซึ่งขุนนางกับปัญญาชนก็คือเสนอเรื่องนี้ขึ้นไปหนักมากและฮ่องเต้กวงซู่เห็นด้วยค่ะดังนั้นจีนตอนนั้นก็คือเริ่มปฏิรูปประเทศและแต่ซูสีไทเฮาไม่เห็นด้วยค่ะทุกคนซูสีไทเฮาแบบว่าอะไรทำอะไรทำอะไรกันเราเป็นอย่างนี้กันมาตั้งนานแล้วอยู่ดีๆจะมาปฏิรูปมีรัฐธรรมนูญอะไรดังนั้นซูสีไทเฮาก็เลยทำรัฐประหารอีกรอบนะคะชื่อว่ารัฐประหารอู้ซู่ค่ะทำให้การปฏิรูปจีนเนี่ยเกิดขึ้นแค่100วันเท่านั้นเราก็เลยจะเรียกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นนะคะว่าการปฏิรูป100วันนั่นเองค่ะซึ่งในการรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยนะคะซูสีไทเฮาก็คือนำกำลังทหารขับบุกเข้าไปในวังต้องห้ามนะคะแล้วก็จับกวงซู่ไปคุมขังค่ะส่วนพวกแกนนำปฏิรูปทั้งหลายก็โดนกวาดล้างพรึบพรับเลยนะคะทีนี้คนที่หนีรอดไปได้ก็คือไม่อยู่แล้วจากจีนอยู่ไม่ได้นะคะก็หนีไปต่างประเทศแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือหันกลับมาประณามซูสีไทเฮาแบบหนักมากๆก็คือไปทำแคมเปญอยู่ต่างประเทศกันเลยค่ะหลังจากที่จับฮ่องเต้กวงซู่ไปคุมขังเนี่ยนะคะซูสีไทเฮาก็ออกมาประกาศค่ะประมาณว่ากวงซู่เนี่ยนะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจะเป็นจักรพรรดินู่นนี่นั่นก็คือยึดอำนาจมาเป็นของตัวเองแหละแล้วตัวเองก็ขึ้นว่าราชการนะคะแต่ไม่ได้ขึ้นในฐานะฮ่องเต้นะขึ้นในฐานะไทเฮาต่อไปค่ะจนกระทั่งในปี 1908 นะคะอยู่ดีๆกวงซู่ก็ตายอย่างลึกลับค่ะทำให้สิ้นสุดรัชสมัยของฮ่องเต้กวงซู่นะคะ และซูสีไทเฮาก็แต่งตั้งฮ่องเต้คนใหม่เป็นคนที่ 3 ค่ะนั่นก็คือฮ่องเต้ปูยีนั่นเองนะคะที่เป็นเด็กแบบเด็กจิ๋วเด็กน้อยเลยอะที่เราจะคุ้นกันดีกับภาพที่แบบยืนอยู่หน้าวังต้องห้ามที่เป็นภาพในหนังนึกออกปะแล้วเป็นเด็กแบบตัวจิ๋วๆนะคะทีนี้หลังจากกวงซู่สวรรคตแค่1วันแล้วก็หลังจากตั้งปูยีขึ้นมาแค่1วันนะคะซูสีไทเฮาก็สวรรคตซะอย่างนั้นค่ะทิ้งไว้ให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยเป็นปริศนาต่อไปว่าทำไมกวงซู่ถึงตายอย่างแบบลึกลับนะคะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยก็บอกว่ากวงซู่ตายเพราะว่าโดนวางยาพิษด้วยสารหนูค่ะคนก็สงสัยว่าซูสีไทเฮาทำหรือเปล่านะคะแต่มันก็ดูเอ๊ะนิดนึงว่าแล้วจะทำทำไมเพราะว่าตัวเองก็ยังปกครองอยู่และที่สำคัญหลังจากนั้นซูสีไทเฮาก็สวรรคตเหมือนกันคนก็เลยสงสัยว่าหรือจะมีคนปลงพระชนทั้งคู่พร้อมกันเลยเพื่อให้ซูสีไทเฮาหมดอำนาจได้แล้วนะก็เป็นปริศนาให้ทุกคนเนี่ยเดากันต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสมัยที่ซูสีไทเฮายังอยู่หรือหลังจากสมัยซูสีไทเฮาผ่านไปแล้วเนี่ยนะเรื่องของนางก็คือเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากไปอยู่ในทุกที่ไปอยู่ในงิ้วไปอยู่ในหนังสือในนิยายในภาพยนตร์ในนู่นในนี่เต็มไปหมดเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่แบบมีสีสันมากๆไงคือเอาแค่ตัวนางเองเนี่ยนางก็ใช้ชีวิตผ่านชีวิตของฮ่องเต้มาถึงแบบ4แผ่นดินด้วยกันนะคะก็อารมณ์แบบแม่พลอยเลยใช่ปะแต่ว่าแม่พลอยคือดูอยู่ไกลๆอันนี้คือเป็นแบบศูนย์กลางอำนาจเลยอะแล้วนางก็คือทำหน้าที่เป็นตั้งแต่แบบเมียของจักรพรรดิแม่ของจักรพรรดิผู้สำเร็จราชการแต่ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะในสื่อส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองนางเป็นแบบเป็นคนร้ายๆเป็นแบบเป็นทรราชแหละเพราะว่าหลังจากที่พระนางสวรรคตไปเนี่ยนะคะราชวงศ์ชิงก็คืออยู่ได้อีกแค่แบบ3ปีเท่านั้นก็ล่มสลายไปค่ะคนก็เลยมองว่านี่แหละให้ผู้หญิงครองแผ่นดินประเทศมันถึงล่มจมมันถึงล่มสลายมันถึงแตกแบบนี้คือถ้าใครจำกันได้จากคลิปบูเช็กเทียนของวิวขนาดตอนนั้นน่ะจีนแบบ glory แบบยิ่งใหญ่มากๆบูเช็กเทียนบริหารเนี่ยบูเช็กเทียนยังโดนมองว่าแย่เลยเพราะว่าจีนมองว่าบุรุษสูงส่งสตรีต่ำต้อยใช่ปะแล้วสมัยของซูสีไทเฮาเนี่ยก็คือจีนเต็มไปด้วยปัญหาแถมยังมาล่มสลายอีกนะคะดังนั้นคนก็ยิ่งมองซูสีไทเฮาหนักกว่าแย่กว่าบูเช็กเทียนไปหลายเท่าเลยค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะถ้าเราไปถามนักประวัติศาสตร์ในทุกวันนี้นะที่แบบพยายามมองข้ามอคติทางเพศแล้วเราก็จะเห็นว่านางเนี่ยพยายามดำเนินนโยบายอะไรหลายๆอย่างแล้วซึ่งต่อให้เป็นผู้ชายปกครองก็ดำเนินแบบนี้เหมือนกันคือด้วยสถานการณ์ตอนนั้นมันก็ได้แค่นี้แหละนี่ยังไม่รวมว่าด้านราชการด้านความทันสมัยเนี่ยปลายๆสมัยของซูสีไทเฮาซูสีไทเฮาก็มีความพยายามจะปฏิรูประบบราชการอะไรให้เป็นความแบบสมัยใหม่ขึ้นแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นหรือในด้านแบบวัฒนธรรมเองซูสีไทเฮาก็อนุญาตให้ชาวจีนฮั่นกับชาวแมนจูแต่งงานกันได้แถมซูสีไทเฮานี่แหละก็เป็นคนแบนประเพณีการรัดเท้าของชาวจีนนะคะซึ่งเป็นประเพณีที่แบบกดขี่ผู้หญิงสุดๆเลยอะนี่ยังไม่นับว่าในปี 1906 เนี่ยนะคะซูสีไทเฮาก็เคยประกาศไว้ค่ะว่าเราจะทำให้ประเทศจีนเนี่ยนะกลายเป็นการปกครองระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญเดี๋ยวเราจะมีการเลือกตั้งกันค่ะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับค่ะว่าด้านแย่ๆของซูสีไทเฮามันก็มีจริงๆและเป็นด้านแย่ๆที่แบบต่อให้ลบอคติทางเพศไปแล้วก็ยังแย่จริงแหละยกตัวอย่างเช่นเรื่องนึงเลยที่ชัดมากก็คือเรื่องความสุรุ่ยสุร่ายของพระองค์นี่แหละค่ะคือใช้เงินสะบั้นใช้เงินไม่ยั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอะไรก็คือแบบ full option เต็มตลอดนะคะหรือเรื่องนึงที่คนพูดถึงบ่อยๆก็คือ อาหารของพระองค์นี่แหละค่ะที่เครื่องเสวยก็คือจะต้องหรูหราอลังการถึงขนาดที่ว่าอาหารที่เสิร์ฟให้ซูสีไทเฮากิน1วันเนี่ยนะเลี้ยงคนคนหนึ่งได้แบบ40 ปีไปเลยอะนี่ยังไม่รวมที่พระนางเอาเงินของท้องพระคลังเนี่ยนะคะแทนที่จะเอาไปแบบพัฒนาการทหารก็เอางบการทหารไปซ่อมวังค่ะก็คือพระราชวังหยวนหมิงหยวนแล้วก็อี้เหอหยวนนะคะซึ่งคนก็คือวิจารณ์หนักมากว่าตอนนั้นแผ่นดินเดือดร้อนอยู่กำลังมีสงครามทำไมไม่เอางบไปลงกับการทหารเอามาซ่อมวังทำไมแต่ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่วิวบอกไปตอนต้นนั่นแหละเรื่องราวของซูสีไทเฮาอ่ะเป็นเรื่องราวที่หลักฐานกระจัดกระจายมากฝั่งหนึ่งก็คืออาจจะเน้นเขียนด้านลบๆด้านแย่ๆของนางส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะเขียนแบบอวยด้านดีๆของนางไปเลยแล้วไหนจะเรื่องอคติที่มีต่อผู้หญิงในยุคนั้นอีกนะคะก็ต้องปล่อยให้นักประวัติศาสตร์ยุคหลังหรือว่าพวกเราเนี่ยลองตัดสินกันเอาเองหรือว่าอาจจะแค่ลองศึกษาโดยที่ไม่ตัดสินค่ะว่านางเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนไม่ดีกันแน่นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับซูสีไทเฮาที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนสังเกตไหมว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้คือวิวดูเป็นคนหยิ่งมากดูเป็นคนแบบว่าเล่าด้วยแบบหน้าเชิดตลอดเวลาสวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะคือไม่ก้มๆหรือว่าสะบัดหัวหรือว่าดีดดิ้นเหมือนกับคลิปอื่นๆเลยสาเหตุง่ายมากค่ะตอนนี้วิวก้มหัวไม่ได้ทุกคนดูเป็นคนแบบนางพญาไม่สามารถก้มหัวให้ใครได้นะคะเพราะว่าถ้าก้มปุ๊บทิ่มเลยคือหัวหนักมากมีความลงทุนกับชุดหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะใครชอบชุดก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ